อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเอาเชิญนั่งครับ อ่าสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เอาวันนี้นะครับพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของทักษะการคิดเชิงคำนวณนะครับ นักเรียนรู้จักการคิดไหมครับ รู้อ่าเราคิดอะไรบ้างอ่าสิบประกรณ์คิดอะไรบ้างครับ
เรื่องการบ้านครับ
คิดอะไร คิดเรื่องการบ้านอ่าเราได้รับภาระงานแล้วเราต้องมีหน้าที่ไปคิดใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ความคิดนะครับเห็นอะไรจากภาพนี้ครับ
พยายาม
เราเห็นกองขยะจำนวนมหาศาลใช่ไหมครับ แล้วถามนักเรียนว่าขยะเหล่านี้มันมาจากไหนครับ
มาจากพวกเรา
มันมาจากพวกเราใช่ไหมครับ มันจากมันมาจากมนุษย์ มนุษย์เป็นคนที่ทิ้งขยะใช่ไหมซึ่งขยะเหล่านี้มันไปไหนต่อครับ มันไปไหนต่อขยะเหล่านี้
ไปกับน้ำ
ขยะเหล่านี้ถ้าเราไม่มีการกำจัดมันไปไหนต่อครับ มันเดินไปได้เองไหมครับ
ค่ะ
ไม่ มันอยู่ที่ไหนครับ มันก็อยู่ที่เดิม มันไม่ได้ไปไหนนะครับ ขยะเหล่านี้มันก็ยังอยู่ที่เดิม ขยะเหล่านี้ก็ล้วนมาจากมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ ที่เป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วขยะเหล่านี้แหละ มันสามารถย่อยสลายเองได้หรือไม่ ขยะที่เรามองเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ ไม่ว่าจะเป็น แก้ว พวกนี้มันย่อยสลายได้ไหมครับ มันย่อยสลายได้แต่มันต้องใช้เวลาเป็นไง ใช้เวลานานนะครับ กว่ามันจะย่อยสลายได้ มันก็ต้องใช้เวลานาน โดยเฉพาะพวกเศษพลาสติก ต้องใช้เวลาประมาณเป็น สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะครับ ขยะเหล่านี้ถ้าเราไม่มีการกำจัดหรือไม่มีการ แยกแยะก่อนทิ้งให้ถูกวิธี มันก็จะส่งผลให้โลกของเรานะครับ เต็มไปด้วยขยะนะครับ เหมือนกับ ข้อมูลเหล่านี้ที่คุณนำมาให้นะครับ ขยะที่ใช้เวลานะครับในการย่อยสลายนานที่สุดก็คือโฟม โฟมเป็นไหนใครเคยทิ้งโฟม ทิ้งไหมครับ ทิ้งเราเจอเราเจอโฟมจาก การใส่อาหารชนิดไหนบ้างครับ โฟมข้าวผัดข้าวเหนียว หรือแม้แต่ผัดมาม่าใช่ไหมครับ เราก็ใช้โฟมในการเป็นบรรจุภัณฑ์ อ่าหลังจากนี้เราอย่าไปใช้นะครับ เพราะว่าโฟมมันใช้เวลาย่อยสลายนานที่สุดเลย อาจจะระบุไม่ได้อาจจะเป็นพันพันปีนะครับ ส่วนพวก แก้วพลาสติกพวกนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปีอ่าสี่ร้อยห้าสิบ ปีเยอะไหม
เยอะ
เยอะ เปลือกส้มเศษกระดาษอ่าเปลือกส้มดูนักเรียนดูเปลือกส้ม เปลือกส้มเป็นขยะที่ย่อยได้นะครับ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ใช้เวลาเพียงหกเดือน ถ้ามันย่อยสลายเสร็จมันจะเป็นอะไรครับ
เป็นปุ๋ย
ขยะเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ย เออ ขยะเหล่านี้จะกลายเป็นปุ๋ยทันที ปุ๋ยนี้เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไหม ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกขวดพลาสติก เป็นพวกขยะ ที่มันสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ เราเรียกว่าอะไรนะครับ ขยะที่นำมาใช้ใหม่ได้
ขยะรีไซเคิล
ขยะรีไซเคิล พวกขวดแก้ว พวกขวดพลาสติก เราสามารถเอามาทำเป็น สิ่งของเครื่องใช้ได้ไหมครับ
ได้
ได้
ได้ เราทำอะไรได้บ้าง
กระเป๋า
ทำกระเป๋าอ่าอย่างเช่นกล่องนมเงี้ย กล่องนมที่เราดื่มที่โรงเรียนนะครับ ที่มันเป็นกล่อง เราสามารถทำเป็นกระเป๋าได้ใช่ไหม
หมวกได้
เป็นของเล่น
อ่าเป็นหมวกก็ได้ เป็นของเล่นก็ได้ อะไรอีกครับ
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน จากอะไร ผ้ากันเปื้อนจากอะไรครับ
จากถุงนม
จากถุงนมอ่าผ้ากันเปื้อนจากถุงนมก็ใช้ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนจากเกิดจากขยะทั้งนั้นเลยนะครับ เกิดจากขยะทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่เอามาประดิษฐ์ เราสามารถเอาไปขายได้ไหม
ได้
ได้นะครับ ขวดแก้วเราสามารถไปขายได้นะครับ ขวดพลาสติกเราสามารถเอาไปขายได้ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นภาพนี้ก็เป็นภาพเอาการนำขยะนำมารีไซเคิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
หมวก
ไม่ว่าจะเป็นหมวก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ล้วนเกิดจากขยะที่เรามองไม่เห็นคุณค่า
ถ้าบอก ทิ้งก็ได้
หรือเราเอามันไปทิ้งทั้งนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขยะนับว่าเป็นผลดีนะครับของ มนุษย์เราคือมันสามารถที่จะเอาไปทำเป็น ไฟฟ้าได้นะครับ ไฟฟ้าที่เราใช้ในครัวเรือนเราสามารถผลิตจากขยะได้ นักเรียนสงสัยไหมว่ามันสามารถผลิตได้ยังไง สงสัยไหมครับ สงสัยเออสงสัยนะครับ
สงสัย
มันก็มีกระบวนการมีโรงงาน เขาเรียกว่ามีโรงผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะ ซึ่งขยะเหล่านี้นะครับ จะถูกนำมาแปร มาแปรกระบวนการเข้าสู่กระบวนการในโรงงาน แล้วทำให้ได้กระแสไฟฟ้ามาให้เราใช้ เพราะว่าในอนาคตภายภาคหน้านะครับ วัตถุเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าทุกวันนี้อาจจะ หมดไปแล้วนะครับ อาจจะหมดไปแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานในการก่อเกิดเป็นเชื้อเพลิงทำให้ทุกวันนี้มันจะหมดแล้ว ก็ต้องใช้พลังงานทดแทนขยะขยะก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการสร้างไฟฟ้า วันนี้เรามีภารกิจนะครับ เรามีภารกิจที่จะช่วย ช่วยให้โลกของเรานะครับไม่มีขยะผ่านเกม ซี ที ที่จะให้เล่นในวันนี้นะครับชื่อว่าเกมบริษัทกำจัดขยะนะครับ วันนี้นะครับทุกคนจะได้แผ่นบอร์ดเกมนะครับแผ่นเกมตารางเปรียบเทียบและก็อุปกรณ์การเล่นเกม ครบทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาช่วยภารกิจภารกิจหนึ่งนะครับซึ่งภารกิจนี้เขาตามหา เขาตามหาหนูน้อยที่จะไปช่วยภารกิจเก็บขยะที่ริมทะเล เขาบอกว่าเขาไปที่ริมชายหาดแล้วมันเกิดพบขยะจำนวนมากมายเขาต้องการหนูน้อยที่จะมาช่วยภารกิจทีนี้เขาบอกว่าถ้าใครเล่นเกมนี้ผ่านคนนั้นหรือคู่นั้นจะได้ไปช่วยภารกิจดังกล่าวนะครับ เรามาดูอุปกรณ์การเล่นของเรานะครับทุกคนดูที่ โต๊ะของตัวเองนะครับจะมีอุปกรณ์การเล่นมีอะไรบ้างชิ้นแรกเลย คือแผ่นการ์ดสีฟ้านะครับแผ่นการ์ดสีฟ้าของนักเรียน จะระบุอะไรบ้าง แผ่นการ์ดสีฟ้าจะระบุอะไรบ้างให้นักเรียนลองดูนะครับแล้วก็มีแผ่น เล่นสีเหลือง แผ่นเล่นสีเหลืองนี้จะมีทั้งหมดหกแผ่นนะครับจะมีทั้งหมดหกแผ่นซึ่งเขาจะระบุอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับแล้วก็มีตารางเปรียบเทียบหนึ่งใบนะตอนนี้เราก็มีแผ่นตารางเปรียบเทียบคู่ละหนึ่งใบแล้วนะครับมีชุดคำถามสองใบชุดคำถามนี้ก็จะมีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับแล้วก็มีชุดคำตอบอีกสองใบเหมือนกันมีคำว่าใช่กับไม่ใช่นะครับเอามาดูกติกาการเล่น อ่ามาดูกติกาการเล่นว่า เราจะเล่นยังไงนะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับให้เรียนจับคู่ตอนนี้เรียนนั่งเป็นคู่แล้วนะครับให้เรียนจับคู่กันแล้วก็ตกลงกันสองคนจับคู่สองคนนะครับแล้วก็ตกลงกันเองว่าใครนะจะเป็นคนเล่นเกมแล้วใครนะจะเป็นผู้นำเกมนะครับซึ่งสองคนนี้ก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันนะหลังจากนั้นนะครับ ผู้คนไหนที่เป็นผู้นำเกมเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จะหยิบหมวดคำถามสีฟ้าขึ้นมาซึ่งในหมวดคำถามสีฟ้าจะมีระดับ A B แล้วก็ C ใช่ไหมครับ A นี่ก็คือเป็นอะไร เป็นปริมาณอะไรครับปริมาณขยะที่เขาเรียงจากน้อยไปหามากนักเรียนต้องเรียงจากถ้าใครเลือก A นะครับต้องเรียงจากน้อยไปหามาก ส่วน B B ก็คือเวลา อ่าเวลาที่ใช้ในการย่อยสลายของขยะแต่ละประเภทเขาจะมีขยะให้แต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะครับให้เราถ้าเราเลือก B เราก็เรียงระยะเวลาที่ใช้ในการย่อยสลายนะครับถ้าใครเลือก C ก็จะเรียงระดับราคาขายขยะเราสามารถเอาไปขายได้ขยะอะไรขายได้มากที่สุด ขยะอะไรขายน้อยที่สุดเขาก็จะระบุใน แผ่นการ์ดที่เราได้นะครับเราก็มีหน้าที่เราเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเอง แต่มันจะ มันจะยากตรงที่ว่านักเรียนจะต้องคว่ำบัตรนะครับให้นักเรียนคว่ำบัตรลงก่อน ทั้งหมดเลยนะครับคว่ำบัตรทั้งหกใบลงก่อนเราจะไม่เห็นข้อมูลเลยนะเวลาเราเลือกแล้วว่าใครจะเอา A ใครจะเอา B ใครจะเอา C นักเรียนแต่ละคู่อาจจะเลือกไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเอา A บางคนอาจจะเอา B หรือบางคนอาจจะเอา C ก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราจะเลือกพอเลือกเสร็จแล้วเราคว่ำบัตรก่อนนะเราคว่ำบัตรก่อนหลังจากนั้นเราก็สับให้มันกระจายกัน อ่าสับให้มันกระจายกันเพื่อที่จะให้ข้อมูลนั้นมันไม่ได้เรียงนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หลังจากนั้นให้ผู้เล่นนะครับเลือกบัตรสีเหลืองขึ้นมาสองแผ่น บัตรไหนก็ได้นะครับที่เราคิดว่าเราสุ่มขึ้นมาหยิบมาสองแผ่นแล้ววางบนแผ่นตารางเปรียบเทียบ อ่าแผ่นตารางเปรียบเทียบใครครับเป็นคนวาง ผู้เล่นหรือผู้นำครับ
ผู้เล่น ผู้เล่น
ผู้เล่นหรือผู้นำ
ผู้เล่น
ผู้เล่นเป็นผู้วางใช่ไหมผู้เล่นเป็นผู้วางการ์ดทั้งสองใบไว้ที่ตารางเปรียบเทียบแล้วผู้เล่นก็หยิบอะไรหยิบชุดคำถามมาใส่ตรงกลางด้วยว่า จะมากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การสุ่ม อ่าโดยใช้การสุ่มแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับที่ตารางตัวนี้ อ่าให้ผู้เล่นนำคำถามมาใส่นะครับว่าถ้ามันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าเวลาเราเปรียบเทียบนักเรียนต้องเปรียบเทียบจาก การ์ดแผ่นแรกนะครับเปรียบเทียบการ์ดแผ่นแรกกับการ์ดแผ่นที่สอง นะว่าตัวแรกมันมากกว่าหรือน้อยกว่าใครจะเป็นคนดูให้ครับ ผู้เล่นเกมหรือผู้นำเกม
ผู้นำเกม
ผู้นำเกมจะเป็นคนดูนะครับจะเป็นคนดูให้ว่าเป็นคนเช็คข้อมูลให้ว่าข้อมูลที่ผู้เล่นเกมใส่เข้าไปนั้นคือมันถูกต้องไหมถ้ามันถูกต้องเราหยิบหมวดคำตอบมาใส่คือ ใช่หรือไม่ใช่ครับใช่แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องเราจะหยิบหมวดคำถามคำตอบคือคำว่าไม่ใช่เออเอามาใส่นะครับหลังจากนั้นหน้าที่ต่อไปของผู้เล่นเกมทำอะไรต่อนะครับเขาทำอะไรต่อ
ใช่ ใช่
เขาจะต้องมีหน้าที่เอามาเปรียบเทียบแล้วก็เอามาเรียงลำดับเอามาเรียงลำดับจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุด โดยที่ไม่ได้ดูนะครับคนที่ดูได้ก็คือผู้ ผู้นำหรือผู้เล่น
ผู้นำ
ผู้นำเกมนะครับที่จะเป็นผู้ที่ดูได้นะครับ ถ้าใครสามารถทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับเรียงได้สำเร็จจากน้อยไปหามาก คนนั้นก็จะได้เป็นตัวแทนไปช่วยภารกิจดังกล่าวนะครับ อ่าทีนี้จะให้พวกเราเริ่มเล่นเกมเอาแผ่นกระดานตารางเปรียบเทียบของตัวเองขึ้นมาครับ แล้วหนูได้วิธีเดิมไหม
ว่านี้น้อยกว่า โอ้ว่านี้
ได้วิธีเดิมแล้วสำเร็จไหม เราเปรียบเทียบหรือยังนี่ เราเปรียบเทียบหรือยัง เราเปรียบเทียบแล้วโอเค เราเปรียบเทียบแล้วนะครับบางคนมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับที่จะทำ ให้การเล่นประสบความสำเร็จเขาจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกัน ให้แต่ละกลุ่มนะครับเขียนครับลำดับขั้นตอนของการเล่นเกม ที่ทำให้กลุ่มของตัวเองนั้นประสบความสำเร็จนะครับเขียนเป็นขั้นตอนเลย อันดับแรกเราทำยังไงก่อนเราเปรียบเทียบกันก่อนใช่ไหม อ่าเรามาเปรียบเทียบกันก่อน เราใส่อะไรเราใส่เครื่องหมายอะไร อ่าเราคิดว่าการ์ดใบนี้
การไป
น่าจะน้อยกว่าการ์ดใบนี้ใช่ไหมอ่าผู้นำเกมลองให้คำตอบซิว่าถูกต้องไหม ใช่ใช่แล้วเราทำยังไงถ้ารู้ถ้าเรารู้ว่าอันนี้มันน้อยกว่าตัวนี้เราทำยังไงต่อ
เอาวาง
อ่าเราวางไว้ซ้ายมือหรือขวามืออันน้อยกว่าไว้ตรงไหน
น้อยกว่า
อ่าเอาน้อยกว่าไว้ซ้ายมือ มากกว่าไว้ขวามือใช่ไหมหลังจากนั้นเราหยิบอะไรมาเปรียบเทียบกันอีก หยิบการ์ดสองแผ่นการ์ดไหนก็ได้ใช่ไหมอ่าเอาเรามาเปรียบเทียบกันอีก
คิดว่า
คิดว่ามากกว่าคิดว่าการ์ดใบแรกมากกว่าการ์ดใบที่สองใช่ไหม ใช่อ่ะใช่แล้วเราทำยังไง อ่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่าเอาไว้ซ้ายใช่ไหมครับอันไหนมากกว่าเอาไว้ขวาแสดงว่าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับจนเราเรียงประสบความสำเร็จใช่ไหมอ่าโอเคอ่าแต่ละกลุ่มนะครับได้เล่นเกมจนประสบความสำเร็จอ่าจากที่คุณครูดูเมื่อกี้นะครับมีกลุ่มที่สำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จกลุ่มที่ไม่สำเร็จนะครับ เรามีวิธีการขั้นตอนยังไงที่จะแก้ไขปรับปรุงแก้ไขนะครับที่จะทำให้วิธีการที่เราได้เขียนนะไปให้เพื่อนเล่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเมื่อกี้เราลองให้กลุ่มที่สำเร็จใช่ไหมครับได้เขียนขั้นตอนแล้วก็แลกกับเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนเล่นของเราแล้วทำตามภารกิจของเราหรือทำตามขั้นตอนของเราสำเร็จไหมครับ
สำเร็จ
สำเร็จอ่าเพราะว่าเราเขียนขั้นตอนได้ถูกต้องแล้วก็เพื่อนทำตามเราได้สำเร็จนั่นเองทีนี้กูอยากขอให้แต่หนึ่งกลุ่มครับขอตัวแทนหนึ่งกลุ่มลองมานำเสนอซิว่าเรามีขั้นตอนยังไงนะครับในการเขียนเขียนลำดับขั้นตอนทำให้กลุ่มของเรานะครับประสบความสำเร็จอ่ะขอเชิญกลุ่มของศิปกรครับ อ่าลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่าลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซิว่าเรามีขั้นตอนยังไงนะครับ เรามีขั้นตอนยังไงอ่านี่ขั้นตอนที่เราเขียนนะครับว่าเรามีขั้นตอนยังไงอ่าขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงครับ
หนึ่ง เปรียบเทียบบัตรเล่นที่อยู่ติดกัน
อ่าหนึ่งเขาเปรียบเทียบบัตรเล่นที่เขาอยู่ติดกันก่อนอ่าสอง
สอง เปรียบเทียบจากซ้ายไปขวา
อ่าหลังจากนั้นเขาเอาบัตรเปรียบเทียบกันจากซ้ายมือไปขวามือนะครับแล้วสาม
สาม วางบัตรที่น้อยกว่าไปซ้ายมือมากกว่าขวามือ
อ่าเขา พอเขาเปรียบเทียบแล้ว ถ้าไหนมันน้อยกว่าเขาวางไว้ซ้ายมือตัวเอง ตัวไหนมันมากกว่าเขาไว้ขวามือตัวเองใช่ไหมครับอ่ะต่อครับ
สี่ เมื่อทำครบแล้วหนึ่งรอบ บัตรที่มีค่ามากจะอยู่ขวามือสุด
อ่าเขาทำหนึ่งรอบ ถ้าบัตรไหนที่มันมีมากที่สุดเขาจะไว้ขวามือสุด แล้วทำไงต่อครับ
ห้า ทำซ้ำจนครบทุกใบ
แสดงว่าเราทำกี่รอบ
ห้ารอบ
ทำห้ารอบนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กลุ่มศิลปากรหน่อยเร็ว อ้าวขอบคุณครับเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นอัลกอริทึมนะครับของศิลปากรที่ได้เขียนขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการเรียงลำดับว่าทำยังไงนะครับ ถึงทำให้กลุ่มของตัวเองนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ
ได้
ทีนี้เราลองมาสรุปความรู้หน่อย สรุปความรู้ที่เราได้เล่นจากเกมนี้ เราได้ความรู้อะไรจากการเล่นเกมนี้ครับ
ได้
อ่าได้ความรู้อะไรครับ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่อง
เรื่องการคิดไหมอ่าเราได้ใช้การคิดอะไรบ้าง
วิธีการแยกขยะ
การแยกขยะ การเล่นเกม การแยกขยะใช่ไหมครับ เราได้ความคิดอะไรเอ่ยคิดอะไรเอ่ย ความคิดในการแยกขยะเหมือนกันอ่ะคนอื่น คนอื่นได้ความคิดจากอะไรครับอ่ะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้หน่อย
จากขยะ
เราได้ใช้การคิดอะไรไหมเอ่ย คิดอะไรครับ เราได้ใช้การคิดอะไร คิดแยกแยะไหม อ่าคิดเปรียบเทียบไหมครับ เปรียบเทียบแล้วสนุกไหมครับ อ่าสนุก น่าตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นอ่าหน้าการ์ดเราไม่ได้รู้ข้อมูลตรงหน้าไพ่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี่ยงแล้วก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมเอาเราได้เรียนรู้อะไรอีกครับ จากการเล่นเกมนี้ เราได้เรียนรู้อะไรอีกเอ่ย ความสามัคคีได้ไหม ได้ ถ้าทุกคนในคู่ของเราไม่มีความสามัคคีจะทำให้เราประสบความสำเร็จไหมครับ
ไม่
ไม่ เราต้องมีความสามัคคีและอีกอย่างหนึ่งเลยต้องมีความซื่อสัตย์ไหม นี่นักเรียนต้องมีความซื่อสัตย์ด้วย เวลาเล่นก็ ให้มีความซื่อสัตย์ในกลุ่มของตนเองนั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างเรามาดู เราได้เรียนทักษะทักษะหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าทักษะการคิดเชิงคำนวณ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกคำว่า computational นะครับ thinking skill หรือเรียกสั้นๆว่า ซี ที นะครับ เราเรียกสั้นๆว่า ซี ที นะครูจะใช้คำว่า ซี ที นะ เป็นแนวคิดเชิงคำนวณ ทำยังไงเอ่ย เราได้เรียนอะไรวันนี้ เราได้เรียนการคิดที่มันเป็น แบบแผน เป็นขั้นตอน คิดอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งในการคิดแบบ ซี ที มันมีอะไรบ้าง เราจะเอามาเปรียบเทียบกับเกมของเรานะครับ ว่าเราใช้ ซี ที อะไรบ้าง หนึ่งก็คือการแยกปัญหานะครับ นักเรียนใช้ ซี ที ตัวแรกการแยกปัญหายังไง เราเอาการ์ดแต่ละแต่ละการ์ดเนี่ยมาทำอะไรกันครับ มาเปรียบเทียบใช่ไหมเอามาเปรียบเทียบแต่ละคู่จัดเรียงทีละส่วน ซึ่งในระหว่างที่เล่นเกมเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีบัตรที่เล่นส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียงลำดับได้แล้วเนี่ย แล้วอีกส่วนหนึ่งเรายังไม่ได้เรียงใช่ไหมครับ นั่นแหละคือนักเรียนกำลังใช้ทักษะการแยกปัญหาอยู่นะครับ ทักษะที่สองที่เราใช้เลยนะครับ เป็นทักษะการจดจำรูปแบบ เราใช้การจดจำรูปแบบในการเปรียบเทียบบัตรเห็นไหมเราเอาบัตรมาแต่ละคู่ ซึ่งมันมีค่าไม่เหมือนกันใช่ไหมเรามาเปรียบเทียบอันไหนมันมากกว่าอันไหนมันน้อยกว่า แล้วเอามาไว้ซ้ายมือเอามาไว้ขวามือก็แล้วแต่ตามขั้นตอนของตัวเอง ซึ่งสังเกตว่าเราจะใช้วิธีซ้ำๆนะครับทำวิธีซ้ำๆจนครบจนหมด จนเราเรียงบัตรนั้นได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ อันที่สามเลยทักษะที่เราใช้คือ แนวคิดเชิงนามธรรมเป็นยังไงแนวคิดเชิงนามธรรม ไม่ว่าเราจะเลือกคำถามหมวดใดใช่ไหมสังเกตนะไม่ว่าเราจะเลือกคำถามหมวดใดในขั้นตอนใดเนี่ย ขั้นตอนในการจัดเรียงก็ไม่แตกต่างกันถึงแม้คนเลือกคนที่เลือกปริมาณขยะคนที่เลือกเวลาที่ใช้ในการย่อยสลายหรือปริมาณในการขายสังเกตเห็นว่านักเรียนจะต้องใช้การเรียงที่เป็นยังไงกันครับไม่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ก็จะเรียงจาก น้อยไปหามาก ก็ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบของแต่ละกลุ่ม นะครับและสุดท้ายเลยที่เราได้ใช้นะครับในวันนี้ก็คืออัลกอริทึมซึ่งอัลกอริทึมคือการคิดแบบเป็นขั้นตอนนะครับ การแก้ปัญหาแบบเป็นขั้นตอนเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์เขาทำไมเรา สั่งให้เขาคลิกไปตรงโน้นตรงนี้ทำไมเขาทำตามเราเพราะว่าเขาก็วางระบบการคิดไว้กับคอมพิวเตอร์นะครับเรียกว่าอัลกอริทึมนั่นเองนะครับซึ่งคุณครูให้เราเขียนอัลกอริทึมของตนเองลงไปแล้วนะครับและทุกคนก็ก็ได้ทราบแล้วว่าอัลกอริทึมของตัวเองนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ ในเรื่องของทักษะการคิดเชิงคำนวณก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะทักษะการคิดเชิงคำนวณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทุกทุกเวลาเลยนะครับแม้ว่าเราจะกินข้าวแม้ว่าเราจะตื่นนอน หรือแม้ว่าเราจะทำกิจวัตรประจำวันเราก็สามารถนำ ซี ที นะครับหรือทักษะการคิดเชิงคำนวณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เรียนในวันนี้นะครับขอบคุณครับ